เพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการในระบบหลักประกันสุขภาพอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม และสนับสนุนให้คนในชุมชนได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างทั่วถึง จึงเป็นที่มาของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพระดับจังหวัด โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 3 กลุ่ม คือ คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีความจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ
จุดเด่นของกองทุนนี้ก็คือว่าอย่างเช่นที่สมุทรปราการเนี่ยนะครับสปช.เรามีเงินตั้งต้นให้อย่างปี 57 นี้ประมาณ8ล้าน3ปีนี้เนี่ยทางอบจ.สมุทรปราการสมทบถึง 10 ล้านบาท รูปแบบของเราก็มีการจัดตั้งเป็นคณะกรรมการมีท่านนายกอบจ.เป็นประธาน แล้วก็มีทุกภาคส่วนมาร่วมด้วยก็ได้แก่ภาคประชาชนนะครับก็คือมีองค์กรผู้พิการ ภาคของบุคลากรทางวิชาชีพก็มีหมอมีพยาบาลที่เกี่ยวข้องรวมทั้งนักกายภาพเนี่ยร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับประชาชนก็ร่วมคิดองค์กรวิชาชีพก็เข้ามาช่วยกันร่วมคิดความต้องการของประชาชน จะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมและก็ท้องถิ่นมีส่วนร่วมจึงจะเกิดความยั่งยืนครับ
วีลแชร์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นนวัตกรรมของหน่วยซ่อมและสร้างกายอุปกรณ์ โรงพยาบาลสมุทรปราการ ได้รับงบสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพระดับจังหวัด ช่วยให้ผู้สูงอายุแขนขาอ่อนแรง ผู้พิการ หรือผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก สามารถใช้ชีวิตได้ โดยไม่เป็นภาระครอบครัว
สิทธิประโยชน์ของเขาก็ตามที่ประกาศของสำนักงานหลักประกันสุขภาพ โดยผู้ป่วยไม่ต้องเสียเงิน ฟรีหมดครับ สิทธิประโยชน์ของคนพิการเนี่ยได้รถนั่งมาตรฐานระบบปกติ การทำรถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นสเปคเดิมของรถนั่งปกติ standard เพียงแต่ว่าเราหามอเตอร์มาขับเคลื่อน สามารถที่จะเคลื่อนไปบริเวณบ้านเขาหน่อยได้ไหมเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนพิการในสมุทรปราการเนี่ยน่าจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งดังนั้นการทำเนี่ยผู้พิการในจังหวัดสมุทรปราการจะเข้าถึงยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์กร แล้วก็ภาคเอกชน หรือผู้มีใจบุญมีส่วนร่วมดังนั้นส่วนที่ดูแลร่วมกันเนี่ยมันต้องหาหลายๆภาคส่วนมาร่วมกันต้องใช้คำพูดว่าผู้ป่วยร่วมจ่ายสังคมร่วมดูแลตัวนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดในจังหวัดสมุทรปราการ
ครั้งแรกทำอยู่ศิริราชนะแล้วก็ลองไปเลิศศิลป์แต่ก็ไกลจากบ้านเราอะนะแต่ตรงนี้ก็ดีนะคะ แล้วใกล้บ้านเราด้วยก็ไปมาก็สะดวก
ไปไหนมาไหนได้ อยากไปห้างก็ไปได้ อยากไปกินข้าวนอกบ้านก็ไปได้ดีป้าว่าดี <laughs>